สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ อำเภอบ้านกวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เรามาเที่ยวปราสาททองนะครับ อยู่บ้านโคกปราสาทนะครับตำบลปราสาท อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่อยู่ตรงข้างหน้าผมนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดูนะครับ ผมจะแพนให้ดู ทั่วๆเลย นี่นะครับ ก็ ปราสาททองนี้เป็นปราสาทขอมนะครับ สร้างขึ้นราวต้นพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับ หรือ ประมาณปีพ.ศ. 1600 กว่าๆน่าจะประมาณปี 1630 หรือ 50 ประมาณเนี้ยครับ พอๆกับปราสาทพิมายนะครับ ที่อยู่อำเภอพิมายนะครับ รูปลักษณะการสร้างปราสาทก็สร้างอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับ ก็จะมีตัว อิฐนะครับ ก่อด้วยอิฐเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับผม อายุของตัวปราสาทก็ราวๆ 800-900 ปีเลยนะครับ ตัวปราสาทที่นี่นะครับ ลักษณะทั่วไปของปราสาทก็จะมีบาลายตัวยูล้อมรอบนะครับ หันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูด้านในนะครับ ไปครับผม วันนี้เราก็มีเพื่อน อยากมาเที่ยวด้วยนะครับ <laughs> เจ้าหมาน้อยนะครับ ว่าไง ไอ้นาย นายเอ้ย หันทางนี้หน่อย เฮ้ยชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไร เดี๋ยวนี้ดิ โอ้อันนี้เพื่อนนะครับ ไม่ทราบว่าหมาใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นี่นะครับเป็นด้านหน้าของตัวปราสาททองนะครับ นี่นะครับเป็นซุ้มประตูโคปุระจะมีกำแพงแก้วล้อมรอบด้วยอิฐนะครับสร้างด้วยอิฐนะครับบนฐานศิลาแลง เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ มีต้นไม้ใหญ่เลยนะครับอยู่ด้านหน้าสองฝั่ง นี่นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับวิ่งวนผมอยู่เนี่ย <laughs> ก็อยากมีเพื่อน บริเวณนี้เป็นบาลายนะครับเป็นคูน้ำนะครับ คูน้ำล้อมรอบเลยแต่ว่าจะ ไม่ได้ทำ ก่อศิลาแลงล้อมรอบนะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็น ลักษณะของการสร้างของยุคต้น พุทธศตวรรษที่17นะครับ วันนี้ นี่นะครับ เป็นบาลายตัวยูนะครับล้อมรอบ เว้นแต่ทางทิศตะวันออก อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวปราสาทของปราสาททองก็จะมี ห้องนะครับ ทางทิศ เหนือและทางทิศใต้นะครับเป็นห้องเล็กๆนะครับที่ประกอบพิธีกรรม คือบริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นที่อื่นนะครับ เพิ่งเคยเห็นที่นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กำแพงแก้วที่ก่อด้วยอิฐนะครับบนฐานศิลาแลงนะครับ ล้อมรอบ จะมีต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ ไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวพาดูล้อมรอบเลยครับผมจะพาดูให้ทั่วเลย ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นบาลายล้อมรอบเลยนะครับ พื้นที่ประมาณ2 งานได้มั้งครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับเป็นบริเวณด้านหลัง ก็มีพระปรางอยู่3 องค์นะครับ ก่อด้วยศิลาแลงนะครับ บนฐานก่อด้วยอิฐนะครับบนฐานศิลาแลงนะครับอันนี้ น่าจะมีปูนปั้นประดับนะครับ เท่าที่ผมดูแล้วในอดีตนะครับแต่ว่าปูนน่าจะลอกออกไปหมดแล้วนะครับ บริเวณนี้ นี่นะ บริเวณโดยรอบ ตอนนี้ บาลายตัวยูนี่ไม่มีน้ำนะครับ น้ำได้แห้งไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ก็ตัวปราสาทเนี่ยขุดค้นพบทับหลังด้วยนะครับ พระอินทร์นะครับ อยู่เหนือกาลนะครับ ทับหลัง เนี่ยครับ เป็นห้องประกอบพิธีกรรมนะครับ อยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้นะครับสองฝั่งหันหน้าเข้าหากัน นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย บรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ใหญ่ อยู่บริเวณนี้ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับตรงด้านหน้านี่เป็นซุ้มประตูโคปุระนะครับ ตรงนี้จะสร้างในยุค ประมาณต้นพุทธศตวรรษที่17นะครับหรือปี 1600 กว่าๆนะครับ น่าจะประมาณปี 1630 ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ <coughs> นี่ก็บริเวณด้านในนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูช้าๆนะครับ ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระปราง3องค์นะครับ ที่สร้างอยู่บนฐาน ศิลาแลงเดียวกันนะครับ ส่วนองค์ปางประธานเนี่ยจะสร้างสูงกว่านะครับ กว่าองค์ทางทิศเหนือและทิศใต้นะครับ นี่เป็นด้านในนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีบรรลัยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยบรรลัยสองหลัง นะครับบรรลัยซ้ายขวาเลยนะครับ นี่นะครับ บรรลัยก็เอาไว้สำหรับเก็บพวกยานะครับหรือพระคัมภีร์ต่างๆในการประกอบพิธีกรรมสำคัญต่างๆนะครับ ของศาสนาฮินดูนะครับ การก่อสร้างก็เป็นในรูปแบบของปาปวนนะครับ ลักษณะ ของการก่อสร้าง นี่ก็จะมีห้องประกอบพิธีกรรม ที่เราเห็นจากด้านนอกเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่า ผมไม่เห็นจากที่อื่นนะครับ ลักษณะแบบนี้ที่แบบยังสมบูรณ์เท่านี้นะครับ ในการสร้าง เพราะส่วนมากกำแพงแก้วก็จะเป็นกำแพงแก้วแบบยาวเลยนะครับ ไม่มีการสร้างห้องด้านข้างขนาบข้างนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น บรรลัยนะครับ สร้างบนฐานศิลาแลงครับ ก็จะมีลวดลายอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเราสังเกตดู บริเวณนี้ คือถ้าเราเคยไปปราสาทหนองหงส์นะครับ รูปแบบลักษณะการสร้างจะคล้ายกับปราสาทหนองหงส์เลยนะครับ ตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปสำรวจดูด้านบน นี่นะครับ ส่วนยอดของพระปรางจะมีรูปปั้นประติมากรรมรูปสิงห์นะครับ ที่ค้นพบจากที่นี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ คือพระปรางจะสร้าง เล็กกว่าของที่ปราสาทหนองหงส์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นด้วยพื้นที่มั้งครับ บริเวณนี้หรืออาจจะเป็น ต้นแบบของปราสาทหนองหงส์ในยุคแรกก็ได้ครับในการสร้าง เพราะว่าลักษณะการสร้างผมคิดว่าน่าจะมีปูน ปั้นประดับอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาสำรวจเลยนะครับ ฐานของ ตัวพระปรางนะครับ จะ พระปรางประธานจะสูงกว่า ปรางองค์ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่ง นี่นะครับ ฐานที่ผมยืนอยู่นี่จะสูงกว่านะครับ ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อเลย อันนี้เรายืนอยู่บน ฐานของปางประธานนะครับ ตัวนี้เป็นบรรลัยนะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มประตูโคปุระนะครับ จะมีทับหลัง นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรลัย ด้านข้าง ตัวยอดส่วนยอดของ ปางทั้งสามเนี่ยพังทลายลงมา หมดแล้วนะครับ ครึ่งองค์ ตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณครึ่งองค์นะครับ ในการสร้างดูลวดลายนะครับยังคงมีอยู่ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่น ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ในการประกอบพิธีกรรม ศาสนาฮินดูนะครับ ถ้าเรามองเห็นทั้งสองฝั่งเหนือใต้นะครับเราจะเห็นห้องที่ประกอบพิธีกรรมซึ่งผมไปเที่ยวมาสำรวจมาหลายๆสถานที่ผมไม่เคยเห็นนะครับในการสร้างลักษณะแบบนี้ ที่จะมีห้องประกอบพิธีกรรมด้านข้างระหว่าง ซุ้มประตู แนวกำแพงแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นแนวกำแพงแก้วนะครับ ที่เราเห็น นี่นะครับ ชั้นนอก จะเชื่อมต่อกับห้องนี้นะครับ น่าจะเป็นห้องสำหรับประกอบพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งมีทั้งสองฝั่ง ทางทิศเหนือและทิศใต้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทับหลังที่ค้นพบจากที่นี่นะครับ ก็คือจะเป็นทับหลังพระอินทร์ ประทับเหนือกาลนะครับ นี่นะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีสิงห์นะครับ อยู่บนยอดของปราสาท แต่สิงห์นี่น่าจะเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งพังทลายลงมาหมดแล้ว ยอดปราสาทก็จะเหลือประมาณครึ่งนึง คือผมเห็นที่เนี่ยผมนึกถึงปราสาทหนองหงส์เลยครับ เนื่องจากว่ารูปแบบการสร้างนี่เหมือนกันเลยครับ คือแต่มันต่างกันแค่ที่ว่าเขาจะมีการสร้างห้องข้างๆนะครับ เนี่ยครับทั้งสองฝั่ง ระหว่างกำแพงแก้วนะครับ เหนือใต้ แล้วก็จะมีบรรลัยทั้งสอง บรรลัยนะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งรูปแบบทั้งหมด ผมถือว่าที่นี่สร้างได้สวยงามและลงตัวครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่สร้างได้สวยครับ เนื่องจากว่า จะมีบาลายเป็นรูปตัวยูล้อมรอบ ตัวปราสาททั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเว้นแค่บริเวณทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทางเข้านะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาบริเวณนี้คือมาเที่ยวได้ง่ายๆครับ อยู่ติด ตลาด สุขาภิบาลอำเภอบ้านกวดนะครับ อยู่ติดถนนครับ เข้ามานิดเดียวเองครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าที่เข้ามานะครับ เนี่ยครับ จะเป็นทางเข้า แล้วก็ส่วนบริเวณทางเนี้ยจะเชื่อมต่อกับ ตลาด นะครับ สุขาภิบาลบ้านกวดนะครับ โอเค วันนี้ก็เต็มอิ่มกับการมาเที่ยวปราสาททองนะครับ บ้านโคกปราสาทนะครับ ตำบลปราสาท อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เพื่อนๆช่วยกัน มาท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยนะครับ แล้วก็มาอุดหนุนชุมชนในพื้นที่นะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวนะครับ ช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ช่วยอนุรักษ์ โบราณสถานของเราด้วยนะครับ ครับ ก็สวยงามครับผม เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้มาเที่ยว ปราสาททองครับ อยู่บ้านโคกปราสาทนะครับตำบลปราสาท อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นปราสาทที่ผมเป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งที่ผม ไม่เคยเห็น การสร้าง ห้องพิธีกรรมอยู่ระหว่างกำแพงแก้วนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นที่แรกที่ผมได้เห็นนะครับ แล้วก็มีการสร้างบรรณาลัยที่ สวยงามทั้งสองนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่รักในการเที่ยวในลักษณะนี้ก็คงอยากจะมาเที่ยวกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสมบัติของชาตินะครับ ก็อยากให้เราอนุรักษ์และสนับสนุน พื้นที่ชุมชนในพื้นที่เพื่อให้อยู่เคียงคู่กับประเทศชาติเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ส่วนคลิปต่อไปผมจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวผม จะ ลงคลิปลงรายละเอียดให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไว้เท่านี้ก่อนเนาะไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ก็จะให้เพื่อนๆได้ติดตามเรื่อยๆนะครับ กับช่อง BIKER พาเธอเที่ยวนะครับ by ต้นโคราช80 Up นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ไงแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม